โอ้ลุงวิ่งกูสามกระบอกเฮียโอ้
ไอ้หน้ากู กิมนะผมกิม
ตัวตายเหรอ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งนะวะ
เออกูตาย
ไม่เห็นเหรอเห็นปะ มันต่อไหนแล้วมั้งเนี่ย
ตัวหน้าเขื่อนใช่ปะ
เฮ้ยหน้าผมเลยยังไม่ต่อไหน
ตายหนึ่ง
นะ
ตายหนึ่งนะผมตายหนึ่ง
มันหายกลาง
มึงก็มาสิวะตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีกตัวนึงกลางทะเลสาบตะทิน
แล้วมันไปไหนตัวหนึ่งอะ
มันหายตะมัน
มุมนี้ไม่เห็นเหรอวะ เฮ้ยเนี่ย
กูระวัง
นี่มาสิหมดแล้วปะ
ตายปะ
ตายสามละ
ไอ้ตัวมันเป็นสามไอ้ตีนั้นน่าจะ
ได้น้ำ
ตี เอ้าไอ้ตูนไอ้ตูนโอ้โหไอ้ตูน
อะไรวะกูทำเหี้ยอะไรวะมันยิงโง่
มึงลามไหวตูนมึงลามด้วย
อะไรวะกูทำอะไรของกูวะไอ้ เกลียดกระตบตัวเองว่ะชิบหาย
โอ้ว่า ไอ้ตอบคนอะไรอยู่
โอ้ยบนหัวกูสองตัวเลย
ตายนะแตกบิ๊ก
ตายตายตาย
บนหัวกูเต็มเลย มันอยู่ดักบันไดนะตูน
ตาย ตายแล้ว
ตู้มเต็มเต็ม มันวิ่งแล้วเพื่อนเงี้ย
เฮ้ยระเบิด มีอีก
สวยละ เป็นไงเนี่ยก็ล็อกอะ
หมดวะหมดวะหมดวะ
คน
เห็นแต่บอส
คนที่เป็นเล่นบอสอ่ะ
เออ ไม่เห็น
ตามมาดิ
เจ็บเยอะ เจ็บเยอะ
คนเล่นบอสก็เฮียแล้วเจ็ดแม่ง
ไอ้เหี้ย
คนเล่นบอสแม่งเอ้ยคนเล่น
แม่งนึกว่าบอส
ไอ้
บอสแม่ง
MK ก็บอกมาเลย
แต่เลย
คนเล่นบอส
เหี้ยแม่งสายตาใช้ไม่ได้เลยว่ะ
แม่งกูกับตายห่าเพราะคนเล่นบอสเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย